สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ NetJJ First Vlog นะคะทุกคนป๊อปเมอร์ ก็คือพากันไปเที่ยวงานวัดแบบชิลๆวัดไร่ขิง Festival นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าทั้งสองคนเนี่ย ไปเดินงานวัดไปหาอะไรกินไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ vlog แรกของเราสองคนก็คือผมกับ
พี่เนตครับ
วัดไร่ขิง
วันนี้เราจะไปไหนกันครับพี่เนท
น่าจะของกินแบบฉ่ำ
วันนี้นะครับผมนี่เราก็เปิดไปแล้วไปที่วัดไร่ขิงกันนะครับผมไม่ต้องบอกอย่างนี้ว่าคือคุณเจเจเขาทักมาว่าอยากไปวัดไร่ขิงอยากไปหาของกินแต่ว่า
ใช่ครับผม
หารู้ไหมว่าเขา diet อยู่
ใช่
แต่เขาตัวเล็กมากดู
อ้าว
แขนเล็กลงนะครับผม
เห็นว่าแขนเล็กลง
นี่นะวันนี้คือเที่ยวอะไรครับ
พี่เนทแขนเล็กลง
โอเคครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงกว่านะครับเราก็จะ ออกเดินทางกันแล้วเราจะไปดูว่าถึงกี่โมงกันนะครับ
ตอนนี้เวลา 4:42ครับผม
<laughs>
ใช่ 4:12เราจะไปดูกันว่าเราจะถึงวัดไร่ขิงกี่โมงนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะไปกันเลยวัดไร่ขิงเย
เย้้ เย้ ไม่เคยไปเหมือนกันนะ แต่น่าจะมีของกินเยอะอ่ะ
สวัสดีครับ
นี่ครับตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับผม
ตอนนี้เรา ถึงกันแล้วนะครับถึงกันแล้วถึงที่ไหนจ๊ะ
ถึงสถานที่แห่งนี้นะครับเขาเรียกว่าวัดไร่ขิงนะครับ
เดี๋ยว
อ่า
ตำนานกล่าวไว้ว่า
ว่า
มีแต่ก่อนเป็นที่ปลูกของขิงเยอะๆครับ ปลูกเป็นไร่เลยก็เรียกว่าไร่ขิง
เอ้าจริงไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมว่าน่าจะใช่
ก็ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ
นึกว่าไปหาข้อมูลมาแต่
แต่มันน่าจะใช่นะไม่งั้นมันจะชื่อว่าไร่ขิงได้ยังไง
นี่แต่จะบอกว่าชอบท้องฟ้าสีนี้มาก
หลังจากบอกว่าน่าจะใช่ก็คือแบบ เอ๊ะ
สีอะไรครับ
สีชมพู อู้หู
อุ้ยท้องฟ้าสีสวยจริง
ใช่แต่ไม่รู้ว่าในกล้องเราจะเห็นเป็นสีเดียวกันไหมแต่ว่าเป็นสีที่สีออก
ใช่ แล้วระวังตกหลุมนะ
ถูกอะไร
หลุมอะไรครับหลุมอะไร
หลุมรัก ไหนลองตกสักหน่อย
ไม่อันนี้มันไม่ใช่หลุม
ตอนนี้อยู่ในงานแล้วใช่แล้วคือจะบอกว่าบรรยากาศเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
เริ่มเลย
โอ้หิวแล้วอ่ะ
คือจริงๆเราต้องซื้อมาแบ่งกันกินนะทุกคน
มีแต่ของกิน
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวกินได้ไม่เยอะ
เรามาดูกันนะครับว่าเราจะซื้ออะไรกันเป็นอย่าง
นานๆทีจะไปทีอะไรแบบนี้ วัดไร่ขิง หาของกินอะไรอย่างนี้ กินไปเถอะ เสร็จแล้วก็ไปวิ่ง อย่าเชื่อฉันเลยเพราะดูขนาดตัวฉันสิ
ครับผมเฮ้ยไข่หมึกดีกว่า
เออน่าสนใจเฮ้ยคิดใจตรงกันใจตรงกันใจตรงกัน
<laughs> ดูคางฉันสิ
จริงเหรอ ไข่หมึกไข่หมึกถ้าเอาอันหนึ่งครับ
นี่ครับผม
ใช่ครับ
เล็ก60ใหญ่100
อ๋อเอาเล็กก็พอนะ
เฮ้ยนี่คือไข่ปลาหมึกปะคืออะไรอ่ะ
ใหญ่ให้ กินในราคาชุดเล็ก
อ๋อขอบคุณครับ
จะได้ถ่ายกันในสวย
ไข่นานาให้พี่เขาด้วย
อุ้ย จะได้ถ่ายกันสวยๆเลิศ
ไข่ปลาหมึกนะครับผมไข่ปลาหมึกทอดของคุณ
โอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
นี่นะครับน้ำจิ้มครับ ขอบคุณนะครับนี่น่ากินไหมครับทุกคน นี่บ้าง
นี่นะครับผมก็คือเมื่อกี้เราสั่งอันเล็กแต่ทีนี้เหมือนกับพี่เขา
ได้แม่ค้าใจดีครับ
น่าได้ดีอ่ะเดี๋ยวลองชิมก่อนเผ็ดกินเผ็ดปะเนี่ย
กินได้กินได้ผมอ่ะผมจิ้มก่อน
ใช่ผมก็ใส่คุณ
เอาเลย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 
มา
รอบเดียวพอจบ เดินหนีเลย
ยังไม่กินเลย
กินแล้ว ดูไปก่อนเนี่ย ดี ดีเลยครับดีเลย
แม่ปะ
รสชาติเหมือนไอ้นี่เลยไข่ปลาหมึก
อ้าว
ชอบ
อ้าว
โอเคครับสำหรับร้านแรกนะครับผมรู้สึกว่าร้านเนี้ยดีเลยแล้วแบบเขาแบบ ยังอุ่นๆยังร้อนๆอยู่เลยแบบเพิ่งมาจากกระทะแล้วก็น้ำจิ้มก็เด็ดด้วยนะครับผม
อ้าม
แล้วก็ ลองไปกินไป
เฮ้ยได้ไหมเนี่ยเดินไปกินไปได้ไหม
ดู ได้ต้องขออนุญาตทุกคนด้วยนะครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ได้เลยครับผม
ไป เราไปลุยร้านต่อไปกันดีกว่าครับ
ไปเดี๋ยวไปร้านต่อไปก่อนครับตอนนี้เราก็กินไข่ปลาหมึกเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยว
ไปหาร้านที่สอง
ไปหาร้านที่สองจะอยากกินน้ำ
ใช่รู้สึกว่าผมรู้สึกเหมือนกันว่ามันเผ็ดก็เลยอยากจะไป
คิดอยู่เหมือนกันว่าสองคนนี้กินเผ็ดอยู่นะ
หาอะไรมาแก้เผ็ดนะครับผม
นี่ไงแก้เผ็ด
เนี่ยกินเดินกินชิวๆไม่ซื้อน้ำเลยอ่ะ
เด็กกินได้
ปกติพี่เนทบอกว่าตัวเองเผ็ดไม่ใช่เหรอผม
ไม่นะปกติเป็นคนหวาน
เผ็ดพี่แซ่บพี่อะไร
กินได้
ใช่
เอาไหมเฮ้ยเอาอะโวคาโดคุณชอบกินนี่
ใช่ผมชอบกินอะโวคาโด
หวานหวานวาซาน
งั้นกินด้วยกันนะ เอาอะโวคาโดนมสดปั่นบวกน้ำผึ้งครับ
อะโวคาโด
เป็นอย่างนี้นะ
เธอนี่มันคือเมนูของคน
เพราะว่า
healthy ที่ฉันไม่สามารถกินได้
คุณเจเจเขาชอบกินน้ำ อะโวคาโดขอชิมนิดนึงก็ได้นะไม่แย่งไม่แย่ง
ไม่ให้ ไม่ให้
เมื่อกี้
คือ
แวะกัน
กะจะ
อะโวคาโด
ไม่ได้นะครับผม
สั่งแค่อะโวคาโดแต่ว่าเห็นแล้ว
เวลาเอามาปั่น แล้วมันจะมีรสชาติแบบมันๆซึ่งแบบมันต้องกินตอนเย็นเท่านั้นน่ะแล้วคือ ถ้ามันไม่เย็นปุ๊บคือมันจบเลยนะอะโวคาโดอะแล้วมันจะค่อยๆแยกชั้นกินได้สองอึก กินทั้งแก้วไม่ไหวจริงๆเมนูนี้ แต่คนที่ชอบก็คือเขาจะ joy มากเลยนะ
เป็นไงบ้างโอเคมา อืม เออมันไม่หวานมาก กำลังดีกำลังดี
กะไม่ให้น้องกินเองเลยดิ
กลิ่นเป็นไงบ้างครับรีวิว
สดชื่นครับผม
นะครับผม ไหนกินเนื้อเงาะกินเนื้อเงาะหน่อย
เงาะเหรอ
เห็นปะ
ตอนแรกนึกว่าลำไย
ดาว
ไข่ปลาหมึกกระป้อนน้ำก็เอาให้กิน
นี่ อะโวคาโดนะครับผม
เงาะก็ป้อนอีก
เครื่องดื่มสำหรับ
ป้อนเก่ง
คนรูปร่างดีสุขภาพดีตัวเล็ก
สุขภาพดีนะ
ผอมเพรียวน่ารัก
แรงเยอะ กี่โมง
พอได้นานแล้วเลยเดินตัวปิวเลย
Delicious
ป้อนหน่อย
<laughs>
ว่านี่เหรอเนี่ย
เอ๋ฮะ
เอาป้อนตัวเองไม่ใช่เหรอ
ไม่โอ้โหคุณไม่ให้ผมดูแล้วผมแบบ
บอกเลยว่ามันเป็นมิติใหม่มากครับหมายถึงว่า ไม่รู้อะโวคาโด
แต่ใส่น้ำผึ้งนิดนึงก็น่าจะกินอร่อยนะ
ที่ใส่น้ำผึ้งเพราะปกติมันจะใส่แค่นมสด
ไม่มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เราผมไม่ชอบ
นะครับผมตอนนี้น้องเจเจก็มา main course แล้วนะฮะ
มันเข้มข้น main course
เป็น
มีไก่ฉีกครับนี่คือไก่
มีไก่ฉีกครับ
อ่
ฉีกนะครับ
ผม
า
ผมจริงๆผมเคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยรู้ป่ะ
จริงวะเนี่ย
เคยขายไปดูประมาณนี้แหละแบบเป็นเส้นหมี่แล้วก็มีกากหมูด้วยนะครับ
เอาทำไมมันหายไปแล้ว
เจ๊งครับผมเจ๊งไปแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนถึงไปตามหาก็ไม่น่าจะเจอนะครับผมเพราะว่าสภาพร้านอะไรก็โดนเจ๊งไปหมดแล้ว
จริงปะเนี่ยมีคนเต็งด้วยเหรอ
โอ
เจ๊งไปทำยังไง
้
อ๋อ เราเล่นเราเล่นอุ้ยอดชิมฝีมือเจเจ
เปิดร้านอาหารเหมือนกันนะเพราะว่าเน็ตก็เปิดร้านอาหารไงใช่ไหมอังโล
ก็ไม่ใช่ฝีมือผมอยู่ดีนะครับเป็นสูตรของเจ๊แหม่ม
ดูคนหิว
หุย อยากให้เน็ตพาเจเจไปกินข้าวที่ร้าน ใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้ อุ๊ย ยังไม่ได้ลง <laughs> ยังไม่ได้ลงคลิป ฉันถ่ายนี่ไป vlog ของเก่งกับน้ำปิง น่าจะเป็น vlog ที่2ที่เขาไปกินข้าวที่อังโล ยังไม่ได้ตัด รอก่อน <laughs> ยังไม่ได้ลง เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าอยากให้เน็ตอะ พาเจเจไป น่าจะ enjoy นะ
มาล่าหนึ่งกล่องครับผม
หม่าล่าหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ตาน่ากินมากครับผม
ทานเลยไหมคะ
ไอ้นะครับ
ทานเลยไหม
ทานเลยครับผม
เลยหม่าล่าหนึ่งทานเลย
อันนี้ก็ ชื่อร้านนี้นะครับผม เผื่อใครอยากมา
รีวิวร้านให้ด้วย50บาทเองเหรอ
ตามได้นะครับ
ลองได้เลยค่ะอร่อย confirm ค่ะ
เออ
อะไรนะครับผม
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อย confirm โดยแม่ค้านะครับผมตอนนี้น่ากินมาก
เจไม่ได้อยากกิน หมี่ขาวอยากกินแคบหมูทุกคน
<laughs>
ผมว่าครับ
รู้ครับผม
สมัยก่อนขายก็นั่งกินอย่างนี้
ถึงว่าทำไม
ในกระปุกนะ
ชิม
ต้องเต็ง
เพราะว่ากินหมด
อ๋อกินเองหมด
ใช่ครับผมว้าว
ชอบแซ่บไหมแซ่บมากไหม
ใช่ครับ แซ่บไหม
ต้องไม่แซ่บไม่ต้องแซ่บมากก็ได้ครับเอาแซ่บแบบกลางๆ
อ่ะเดี๋ยวพี่กรีดเดี๋ยวพี่กรีดไปให้แล้วน้องไป
ได้เลยครับผม
ใส่เติมเอง เออ
เดี๋ยวนะครับ
โห
นี่
แต่เส้นเขาดูคลุกน้ำมาแบบฉ่ำอยู่อะวิวเข้า
กดไหม
นี่เขาคือเขากิน main course นี่คือเขาก็เลือกอันที่มันแบบไม่อ้วนมาก ถ้าเราเลี่ยงกากหมูนะ เออ เพราะมันเป็นหมี่กับเป็นไก่ฉีกไง ใช้เวลาคิดนานมากเลย
อร่อยครับ กลิ่นหม่าล่าออกมาพอดีมากพอไม่แบบน้ำยังไก่แบบ ได้ไหม
มีคุกอยากกินอะไรเนี่ย
ป้อนเก่ง แล้วก็จะให้น้องป้อนเก่ง
รู้สึกว่าตกมากนะครับอบตะเกียบ นะครับผม
แล้วเมื่อกี้ ไม่ได้กินหมี่คลุกเลย
ไม่มีบ้านไหนเขาอมตะเกียบเป็น
แล้วคืออมตะเกียบไปแล้ว
เดี๋ยวไม่มีคนไหม อร่อยไหมอร่อย อ่ะเรามาดูเมนูต่อไปดีกว่าครับตอนนี้เราก็ได้ main course เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยคือน้ำลายอ่ะ
เราจะกินอะไรกันต่อดีนะ
เอาซื้ออันนี้ดีกว่าครับทุกคน
หิวแหละอุ้ยนี่อะไร ไส้กรอกทอด
ครับขายเอาหนึ่งไม้ครับผม
มันคือเป็น feel แหนมปะ
แล้วเราจะมารีวิวกันนะครับร้าน
ไส้กรอกทอดกรอบ
เฮียแต้เฮียแต้ปะ
ได้
เฮียแต่เปล่า
ลองชิมก่อนนะ
เต็มคำอ่ะหนึ่งชิ้นอ่ะ
อืม
คือเจเจนี่เป็นคนกินอาหารแล้วแบบว่ารีวิวจริงจังนะเพราะว่าพอกินไปปุ๊บอะต้องเคี้ยวลิ้มรสแล้วก็นึกก่อนแป๊บหนึ่งนะ
เป็นไงจ๊ะ
ไม่ใช่แบบว่าเอาเข้าปากปุ๊บอร่อย ต้องลิ้มรสจริงๆก่อน รีวิวแบบจริงใจ
ไหนชิมสิ
อาจจะยังไม่ได้ทานเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
แต่เป็นว่าไม่ไหว
รีวิวแบบจริงใจ
เออ
จะได้กินบ่ โหแล้วแบบชิ้นแบบเต็มคำ
อืมไม่พอ
อร่อยมาก
โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะซื้อของแล้วก็ไปหาที่นั่งกินแล้วก็ชิมให้ทุกคนดูนะครับผม
เป็นซอบ
ใช่
เออ
ไปเดี๋ยวไปดูว่าเราจะซื้ออะไรกันบ้างนะครับผม
นี่คือโฟกัสของกินมาก
ใช่คือแบบของกินเยอะมากเอาจริงๆถ้าทุกคนมาคือแบบน่าจะเลือกไม่ถูกเพราะว่าเยอะจริงทุกคน
ต้องพาเพื่อนไปด้วยแล้วก็ซื้อแบบร้านละอย่างแล้วก็มาวางที่โต๊ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลา main course แบบ main course จริงจังแล้วนะครับผม
ลุมกิน
เราก็เลยมานั่งกันอยู่ตรงที่เป็นศูนย์
คล้าย food court เนาะ
เนาะเออคล้ายๆ food court ของตลาด
เขาจะมีโซนที่แบบว่าให้
มันก็จะมีหลายร้านมีก๋วยเตี๋ยว
นั่งกิน
ข้าวขาหมู
ใช่ตอนนี้ต่างนี้ไปขอทอดไป
ใช่เนี่ยสั่งหอยทอดไป
ผมชอบมากตอนนี้ครับ
เออ แต่ผมว่าเราจะมาลองอันนี้กันนะครับเมื่อกี้ที่เราไปสั่ง หอยจ้อมา
ไอ้จ๋อจะเปิดได้ไหมวันนี้
ไหนเล็บยาวเนี่ยได้ละ
เอ็นดูหิวข้าว
พี่แต่ผมแอบไปซื้อมาด้วยอันนี้ไม่เกี่ยวกับที่
กินน้ำไปก่อนแล้วกัน
เราจะมากินกันแต่ว่าผมจะกลับบ้าน ไฟดองครับทุกคน
วันนี้หอยจ้อครับ
ครับแล้วก็เป็นหน่อไม้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยากลองดู
โห
เดี๋ยวเราไปรอดูหอยทอดงานวัดไร่ขิงครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ไปดูตอนนี้หอยทอดของเราก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ
ว้าว
เป็นไงน่ากินนะ
เฮ้ยจริงต้องบอกว่า
อยากกินบ้าง
เวลามีงานวัดก็จะมีพวกผัดไทยหอยทอดขนมจีน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวถ
ขนูมจีน
กไหม นี่ชอบมากแต่ตอนเดินเข้ามาเดิน
ส่วนใหญ่ร้านขนมจีนจะเยอะเป็นร้านใหญ่ๆโต๊ะยาว
เขาไม่มีส้มให้
ใช่แทน
นะไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปหาของหวานกินกันนะทุกคน
ใช่ครับต่อไปนี้จะเป็นเวลาของของหวานแล้ว
อุ้ย ได้เจเจตั้งตารอเพื่อของหวาน
เวลานี้มานานมากๆครับ
น้องชอบกินของหวานเหรอ
ว่าแค่หมูหมดก่อนมีอยู่นะ
นี่
<laughs>
แค่หมูหมดแล้วอ่ะ
แซว
อะไรนะ ผมมากินเนี่ย ขอโทษได้ไหม
ไม่เป็นไร
ก็มันอร่อยเนี่ย
แล้ว
กินแคบหมูก่อน
ไปกินแล้วก็ได้
กิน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 โอ้โห
กินแล้วเดี๋ยว สูตรนี้ใช้ได้เสมอพรุ่งนี้ค่อยลด
เจเจบอกตั้งแต่เจอผมครั้งแรกอะ
ไม่จริง ตอนนั้นผมผอมกว่าตอนนี้เยอะนะตอนเจอครั้งแรก
จริงๆอะไรก็หอมน่ารักเจเจ
แสดงว่าพากันไปกินเยอะแน่ๆเลย แต่ว่ายังไงก็น่ารักแหละเออ
ไปเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันขนมหวานโอเคครับทุกคนเราก็
ได้ ครับผม
รับประทาน main course ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นของหวานกันนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผมนี่นะครับผมเราก็จะมาดูกันว่า
อ้าว
จะกินอะไรร้านนี้น่าสนใจมากเห็นมาในทีวี
อันนี้เหรอเอาป่ะจะกิน่ป่ะ
ใช
โอ้ยน่ากินอ่ะ
ให้เรามีข้าวเหนียวไปเลย
เออ ถูกใจเขาแหละ
จริงๆเวลากินไอติมร้านแบบเนี้ยสิ่งที่เราชอบคืออะไรรู้ป่ะ
เดี๋ยวพี่แต่ง
ข้าวเหนียว
นี่นะครับมีคนบอกว่าจ่ายเงินด้วยนะเสียแล้วครับขอให้เราเว้นเจริญเจริญก้าวไกล
หรือถ้าซับมันเป็นแบบ
สาธุโอ้ยนี่แบบ
ขอให้
sugar daddy อะ
เป็นเกียรติมากมีคนช่วยแชร์ด้วย
มีเท้าเราเป็น
แต่ตอนแรกเขาบอกว่าเดี๋ยวช่วยแชร์นะตอนเที่ยงแต่ว่าไม่ตื่น
ไม่ตื่น
<laughs>
จบ
น่าจะอร่อยเนาะ แบบดูดีเต็มถ้วยเลยอ่ะดูข้าวเหนียวดิ
ขอบคุณครับ ครับ บอกว่าอย่ารับงานซ้อนไง
Camera is first ใช่ไหมถ่ายรูปก่อน
รู้หรือไม่
ว่า
ไม่แบ่งใครแน่นอน
แบ่งตัวเองเราเล่นครับ
อ๋อพี่ไอ้คือตัวเอง
ใช่ตัวเองเป็นกินไหม
กินช้าแต่ว่าเธอเอ้ยกินก่อนจ้ะ
ทุเรียน ไม่กินทุเรียนด้วยเหรอ
กินได้หมดเลยแต่ว่าให้น้องเจเจกินก่อนเพราะว่า
ขออนุญาตชิมแล้วเดี๋ยวรีวิว
ดูดิเขาชิมแบบจริงจังอ่ะ
รับประกันได้เลยครับว่าไอติมของที่นี่ครับ เย็น
สาระ
ไม่โกหกผู้บริโภคแน่นอน
ไม่มีนะครับผมของช่องนี้นะครับผม
ไม่โกหกผู้บริโภคแน่นอนครับ
แน่นอน
ไอติมร้าน
กินด้วยกินด้วย
เลย
นี้เย็น
อยากกินด้วย
เชื่อ
อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่เนยก็จะคิดว่าร้านไอติมร้านนี้เย็นจริงหรือเปล่าไปพิสูจน์กันดูนะ
เฮ้ยเย็นมาก
ยังไม่ได้กินเลยอมช้อนอีกแล้ว
เนี่ย เย็นปะ
เย็น
ให้ react ให้หน่อยเลย
เน็ตทำหน้าเหมือนเสียวฟัน
แล้วคือแบบไม่ให้กินอะไรเลยให้กินแต่ไอติม
โอ้โห ตกใจนึกว่าน้องจะกินเข้าไปทั้งคำ
อร่อย
รู้ไหม
มันคือข้าวเหนียวมะม่วงปะไอติมข้าวเหนียวมะม่วงปะ
นี่ครับ ไม่เอามีอีกหลายอย่างขนมเดี๋ยวนี่เก่าจะซื้อขนมไปฝากที่ออฟฟิศด้วยไอ้
มีคนจำน้องได้ด้วยอ่ะมีคนทักเมื่อกี้
ขนมปัง
เออไปซื้อของให้พี่ที่ไม่กิน
ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่แต่พี่กิ่งกว่าจะเจอน่าจะเสียแล้วแหละเปล่า
น่าจะอะไรนะ
เอ้ยแต่ซื้อกะละแมไปฝากได้4 ชิ้นชิ้นละ25 บาท นี่นะครับเดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้กันนะครับ เพราะที่ออฟฟิศน่าจะเราถึงออฟฟิศอะ
ซื้อไปให้คนที่ออฟฟิศด้วยใช่ไหม
แต่พ่อหนุ่มมีน้ำใจนะครับ
ไอ้บอก
น่าชื่นชม
น่าชื่นช
เราเอาลูกเกดเพราะลูกเกดอะส่วนตัวชอบ
ม
เอาไปสองแล้วกัน
ใครคือลูกเกด
ปล่อยลูกเกดนะ
ใครคือลูกเกด
ใครคือลูกเกด เอาลูกเกดเพราะว่าส่วนตัวชอบแล้วใครคือลูกเกดเอาสิ
เฮ้ยปากเพื่อนเหรอเนี่ย เป็นไงให้ปากเพื่อนเด็กน้อยมาก
โอ้ยแรงเกินแก มุมกล้องแฟนปะ
นี่ครับผม
แล้วเราส่ง
เรียกได้ว่าเจเนสก็เหมาร้านเลยทีเดียวนะครับ
เฮ้ยแต่จริงๆ
ดูจากตะกร้า
อยากซื้อกินเองเหมือนกันนะ
มุมกล้องเมื่อกี้คือมุมกล้องแฟนเช็ดปากให้ เขินใช่ไหมล่ะ
ครับช่วงซื้อของฝากแล้วนะครับ
ฝากครับ
อันนี้นะครับ
กินอันหนึ่งจิ้ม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 
ยังเขินเมื่อกี้อยู่เลย
กาอะไรขี้แซว
กาแม
กาแม่
กินก่อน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 ไม่กินหรอก
ไม่
กะละแม เลิศ
ไม่มักไม่มัก นี่นะครับผม
เออถ้างานวัดแล้วต้องมีอย่างงี้กะละแม
ครับเป็นร้านของฝากนะครับตรงนี้
แกรู้ปะ กะละแมอ่ะ มันจะเข้าตัวเอง คือตอนเด็กๆอ่ะคือเราจะรู้สึกว่าเราไม่ชอบกินกะละแม รู้สึกว่าเหมือนที่เจเจพูดเมื่อกี้เลยว่าแบบมันไม่ใช่แนวอ่ะเออมันไม่ค่อยมักเท่าไหร่เนอะใช่ปะแล้วก็จะมีความทรงจำมาตลอดว่าแบบเวลาใครเอากะละแมให้กินอ่ะก็รู้สึกว่าไม่เอาไม่ชอบไม่เอาไม่ชอบติดฟันไม่เอาไม่ชอบไม่เอาไม่กิน ไม่กินไม่กินไม่กินมาตลอดจนเมื่อไม่นานมานี้อ่ะเหมือนแบบมีคนไปเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วก็เอาของฝากมาให้เอากะละแมมาให้แล้วก็เป็น feel แบบ เป็น feel หิว feel ไรแล้วไม่มีอะไรกินก็แบบ อาชิ้นนึงก็ได้แล้วพอกินเข้าไป เฮ้ย กะละแมมันรสชาติอย่างนี้เหรอวะ คือด้วยความที่ตอนเด็กมากๆกิน แล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบก็เลยไม่กินอีกเลยนัวใครให้ก็แบบไม่กินไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอมันได้กินอีกทีนึงก็แบบเหมือนเราจำรสชาติตอนเด็กไม่ได้แล้วว่าตอนที่เราไม่ชอบอะคือรสชาติมันเป็นยังไงแล้วพอกินเข้าไปทีแบบเอ้า อร่อยนะอร่อยนี่เอ้ากะละแมรสชาติอย่างนี้เหรอขออีกชิ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งนี่คือหนึ่งในอาหารที่ว่าด้วยเรื่องของอายุ อันนี้คิดเองนะ มีใครคิดเหมือนกันบ้างพิมพ์บอกได้มันจะมีอาหารหลายอย่างที่บ่งบอกอายุของคุณได้ เช่นกะละแมตอนเด็ก เด็กๆหลายคนมักจะไม่ชอบแต่โตมาชอบ มะระ เด็กๆกินไม่ได้รู้สึกขมโตขึ้นมาอร่อยแล้วก็อาจจะมีเครื่องดื่มที่แบบตอนเด็กๆขมโตขึ้นมาอู้สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ มันจะมีอาหารประเภทนั้นกะละแมคือหนึ่งในนั้นและ น้องไม่ชอบแต่ว่าพี่ชอบแปลว่า มันอร่อยแหละ ต้องลองให้เจเจกินอีกทีหนึ่งเจเจอาจจะรู้สึกว่ามันอร่อยขึ้น
อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
หม้อแก
หม้อแกงนะครับนะครับมีแม่ค้าใจดีนะครับแถว
ง
กี้กะละแมเขาไม่กินแต่เขาชอบรังสรรค์
กายศาสตร์
กายศาสตร์
นะครับ
กายศาสตร์
ครับผมก็
อร่อยมาก
เดี๋ยวรัง
กายศาสตร์หน้าตาเป็นไงวะ
ศาสตร์
กายศาสตร์
กายศาสตร์เดี๋ยวให้น้องไปกินในรถ
อ๋อ
นะครับโอเค
ที่มันเป็นถั่วแล้วก็เป็นแผ่น
เราดันขั้นกลางรายการของหวานด้วยการข้ามไปซื้อของฝากก่อนเลยนะครับ
ใช่ครับอ้าวเมื่อกี้เรียกว่ากินของหวานหมดแล้วนะ
แล้วเราก็ซื้อ ใช่
ๆของหวานไปแล้วนี่ไอติมไม่ใช่เหรอ
เหรอ
แค่หมูไปฝากใครไหมฮะอันนี้มีอะไร
มา
ครับนี่
จ้าลองชิม้ได้เลย
อุ ย
ฝากนะครับผม
ของฝากเอเจชิม
อันนี้อร่อยค่ะ
อันนี้จากช่องไหนคะ
การ
ช่องดูมันดีครับ
เหมือนดาราเลย
ไม่ใช่ครับอา
ไม่ใช่
เอาหยิบชิมหยิบชิม
เจชิมชิม
นะครับได้
ไม่เป็นไรจิ้มชิมเลย
นี่อันนี้ได้ไหม
หนูเป็นดาราแล้วนะลูก
จิ้มชิม
หยิบได้อยู่นะ
ใช่หยิบชิมนี่เลย
อู
ของฝากแล้วกับของฝากตัวเองวะเนี่ย
้
ใช่จะได้เป็นแพ็คกันจบ
ได้ อ่ะ ชิมคนแบ่งกันนะครับ
น่าจะอร่อยอ่ะ
นี่นะ
อร่อยมาก
แล้วก็ต้องร้อนต้องครบ
ครับ เลยเหรอ
เอาลองก่อน
คุมน้ำหนักนิดนึงครับจะลองชิมน้ำพริกหนุ่มได้ไหม
นี่
คุณอยากชิมไหม
ได้เอาจิ้มกับ
อันนี้ได้ไหม
อันนี้
อันนี้เอาให้มันนี้
ไม่เป็นไรคือ
เกรงใจ
อยากให้ลองรสนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ขออนุญาตนะครับ
เออ
ได้มันจะมีเผ็ดมากและเผ็ดน้อยนะ
เราไม่ได้เผ็ดน้อยไหม
โห
เอ้เขาจะใส่เลย
ตักเยอะมาก
แต่เขาแหละ
เขาดังนะพี่เจ้าของร้าน
ติดตามพี่เขาอยู่เหรอคะ
เอากระจกไหมกระจก
นี่
โอ้ย
อันนี้ยาวๆอันนี้กิน
เยอะแล้วครับพี่ขอบคุณมากครับ
โอ้
ไม่เป็นไรครับพี่
อันนี้มันจะกินกับพริก
ได้ครับผมไม่เป็นไรครับพี่ขอบคุณมากครับเอาไหนปะ จะเอาไหน
เอาเลยผม
เอานี้ถุงนึงครับ
อยากถ่ายรูปด้วยดูดิ
พี่เขาเอานี้ถุงนึงครับผม
เริ่มมีคนมาเริ่มมีคนมาออ
เอาเป็นถุงเล็กหรือถุงใหญ่
ถุงเล็กครับผม
แล้วต้องรีบซื้อรีบไปแล้วโห
ถุงเล็กกันครับ
โหพี่เน็ตเหงื่อแตก
ทำไมไม่เอาถุงใหญ่จาก120เหลือ100 เดียว
เอาถุงใหญ่ถุงเล็ก
เอาไปฝากเหรอ
ผมจะไม่ฝากเอาฝากผมไหมเอาถุงเล็กสองกัน
อ่ะ
อย่างเงี้ยสองอันเหรอคะ
ครับผม
อันนี้60อันนี้100นะ
อ๋อเอา100ครับ
เอาเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ครับผม
เอากี่อัน
เป็นเจ๊เสือพี่หน่อย
เดี๋ยวเราแถมน้ำพริกให้เอาอันไหน
น่าจะร้อนน่าจะร้อน
โอ้ยเอาน้ำ
น้ำพริกหนุ่ม
พริกหนุ่มครับ
จิ้มเอาเผ็ดน้อยหรือเผ็ดมาก
เผ็ดน้อย
น้อยครับผม
นี่นะครับแม่ค้าใจดีมาก
น้อยด้วยกลางแบบ
อะไรนี้ก็คือชอบมากชอบบรรยากาศงานวัด
นึกถึงอะไรรู้ปะ ฉากในหนังอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบซื้อปืนอะเต๋ออะเออกับใครนะ นึกชื่อไม่ออกแต่แบบเอาปืนปืนสั้นปืนยาวปืน <laughs> เอาปืนสั้นแบบ ด้านหรือแบบเงาอะไรเงี้ย คือไม่ได้ซื้อสักทีอะพี่
ด้วยแล้วก็ได้มากินของอร่อยอร่อยใช่เพราะบางอย่างเราก็เหมือนกับคือปกติเราทำงานอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีเวลามากินแบบอะไรที่แบบเขาได้แบบหลากหลายขนาดนี้ครับผมก็จริงๆถ้ามาก็คือได้เลือกเยอะมากๆแน่นอนครับผมก็จริงๆจริงๆงานวัดของวัดไร่ขิงน่าจะมีทุกสอง
ใช่
ปีครับสองครั้งใช่ครับผม
ปีละสองครั้งใช่เขาบอกว่ามีงานประจำปีกับงานสมโภชนะครับ
ใช่ครับผม
บอกเลยว่าทุกคนว่าเดินสนุกมากๆก็อยาก
แต่
ใช่
ชวนให้ทุกคนมาอะไรกันนะครับ
น่าจะต้องรีบไปเวลาเหมือน
ครับผม
ผม
น่ะเย็นๆน่ะ
ก็คือถ้าใครยังไม่เคยมาก็อยาก่ให้ลองมาเนาะ
ใช ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินจุ๊บๆจิ๊บๆแล้วเดี๋ยวจะกลับกันแล้วครับ
ค่ำๆน่าจะคนเยอะ
ใช่ครับผมก็ลาตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ไม่ขอช้างไม่ขอม้า
จะบอกว่า
เต็มไม้เต็มมือละ
แต่ขอ
ลาไปก่อนครับ
ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
ผมนี่แต่ว่าของฝากเลย
ใช่วันนี้ได้ของฝากกันเยอะมากใช่ครับไงทุกคนก็มาตามกันได้นะครับผม
เต็มมือเลย ครับผม ครับผม
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
ของฝากเจเจทั้งนั้นครับส้มครับใจไงครับพี่
เออ
น้ำโปรดของผมแล้วนะครับที่เราบอกว่าจะมาก่อนปิดคลิปนี่
อ๋อ เอาสี่ไหมกินในรถด้วย
อะไรนะ
เอาสี่เลยไหม
ได้ครับ4 ขวดเลยครับ
เอาสี่ครับผมไอ้อันเนี้ยครับพี่
น่ากินมาก
ก็เจเจบอกว่าพี่เนทผมอยากกินน้ำอะไรที่แบบมันสดชื่นหวานๆแต่ว่าไม่อยากกินของ
น้ำส้ม ไม่อยาก
ใช
หวาน
อ้วน
่
ก็เลยได้เป็นน้ำส้มมาครับผม
ใช่ครับ
นี่พี่พบคันให้สดๆ
ถูกต้อง ไปกันแล้วครับ
อันนี้ไปจริงใช่ไหมอยากกินอีกไหม
มาแล้วมาแล้ว
เต็มมือนะนี่ของเจเจทั้งนั้นเลยนะทุกคน
ไป มีแคบหมูด้วย
โอ้โ
นะครับ
แคบหมูของเจเจครับทุกคนแคบหมูของเจเจครับ
ห ชอบความที่แบบของฝากเจเจทั้งนั้นเลยครับ น้องส้มของเจเจครับแคบหมูของเจเจครับ เลิศ เลิศนะคะเอาใจน้องแหละน้องอยากกินอะไรก็ซื้อแล้วก็ออกแม้นานๆทีไปทีนะคะหุยแต่รอนะเธอฉันอยากให้แบบว่าคุณเน็ตเขาพาเจเจไปทานอังโล ถึงแม้น้องจะลดน้ำหนักอยู่แต่ว่าทานได้เราไม่ได้ทานเยอะทุกมื้อใช่ไหมล่ะ cheat day อะไรอย่างเงี้ย อยากเห็นคู่นี้ vlog บ่อยๆนะคะเพราะว่ามีความแบบน้องเจเจเขาก็จะมีความเล่นมุกอะไรอย่างงี้ตลกนึกออกใช่ไหมน่ารักสดใสดีนะคะสไตล์ NetJJ นะคะทุกคนก็สำหรับ vlog นี้นะคะถ้าเกิดใครที่รออยู่มาคอมเมนต์พูดคุยกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะแล้วก็ใครที่ติดตามอยู่ฝากด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนไว้เดี๋ยวมี vlog ของใครอีกนะคะหรือว่ามีอะไรอยากให้ทำ reaction ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะวันนี้ต้องไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ reaction หน้าวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย